สวัสดีค่ะ วิดีโอวันนี้จะพามาดูเด็กผู้ชายสองคนนะคะ เห็นเขาไหมคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยายนิ่มนะคะ ตัวป้าหนุ่ยเนี่ยอยู่ที่สวน ส่วนเด็กผู้ชายสองคนนะเขาไม่ยอมอยู่ที่สวนค่ะ เขาออกไปตามหา หมาฝูง แล้วเขาก็ยังไม่เจอนะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมกลับมาค่ะ เขาสู้นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ใต้ด้วยแหละ กลางแดด ส่วนนั่นวัวเห็นไหมคะ มีวัว แล้วก็มีเด็กบ้านๆสองคน เข้าใจว่าสองคนนี้น่าจะเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะ ตอนนี้นะคะ เสื้อแดงชื่อโตโน่นะคะ เสื้อน้ำเงินชื่อโตนนค่ะ ก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขดีนะคะ ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นไปนะคะ ตามนี้นะคะ ส่วนคนที่บ้านทางนี้นะคะ ก็จะมีคุณยายนิ่มนะแตง คุณยายเทิงนอน และคุณปู่เน่ กวายอยู่ น้าแตงก็กำลังอยู่ในกวายเปลนะคะ คุณยายนิ่ม คุณยายเทิงนะคะ กลับไปดูเด็กเลี้ยงวัว เป็นเด็กบ้านบ้าน เป็นเด็กเลี้ยงวัว ก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะคะ ก็ดูน่ารักดีไปอีกแบบนะคะ สองพี่น้อง เดี๋ยวจะลองโบกมือให้เขานะคะ
เอายังไม่เต้นให้นะเตงดูดิ ฮะเตงมือให้นี่ปีปี แต่เล่นไม่เป็น ปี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 อันนี้ปีปีไอ้ปีปีอันนี้ปีปียายยาย ตั้งวันปีใหม่ก่อนดิ เราก็วันนี้
ตัวนนท์โบกมือกลับนะคะ คนเสื้อแดงยังท่ามากนะคะ ไม่ยอมโบกมือกลับนะคะ ก็มองหาอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ก็ นี่คือสภาพนะคะ น่าจะแคะฟันอยู่ด้วยนะคะ ดูลักษณะแล้ว คุณนนท์ง่วงนอนไหมคะ มานอนไหมคะ เขาไม่ตอบนะคะ ท่าทางเขาจะยังฟินอยู่ ก็ปล่อยให้เขานั่งเลี้ยงวัวยังมีความสุขไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็คงกลับมาแล้วล่ะค่ะ นี่ก็นั่งอยู่ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ ยังไม่กลับมาเลย อ่ะ นนท์เริ่มจะเบื่อแล้วค่ะ เดี๋ยวคงมานะคะ